ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับเจหลวงครับ วันนี้ก็เปลี่ยนในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมมีข่าวจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องรับชมนะครับรับฟังกันต่อไป ข่าวรัฐชิน ที่เป็นการสู้รบกับทหารพม่าอยู่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ รัฐกะเหรี่ยงก็มีเหมือนกันนะครับ มีอยู่สองหัวข้อนะครับ ข่าวรัฐคะฉิ่นกับรัฐกะเหรี่ยงนะครับสุดท้ายผมจะมา อ่านรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ข่าวแรกก็เป็นรัฐคะฉิ่นนะครับ รัฐคะฉิ่น เค ไอ เอ นะครับ รัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ จะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่เป็นเผ่าเดียวกันนะครับวันนี้ ผมจะมาเล่าข่าว การว่านการเมืองการทหารการสู้รบในรัฐฉานพรมแดนจีนกับ รัฐขินครับ แล้วก็ที่พรมแดนไทยกับ รัฐฉานใต้ครับ สองที่นะครับ เริ่มต้นต่อไป ที่รัฐขินเท่าวันนี้ ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ เนื่องจากทหาร กบฏมันได้ ใช้เครื่องบินนะครับ เรื่องของทหารกบฏของเมียนออนไลน์หรือทหารพม่านั้นมันได้ใช้เครื่องบิน ไล่ยิงแทบทุกเมืองนะครับทุกจังหวัด นะครับ แม้นทางว่า เค ไอ เอ จะไม่ ได้รับความบาดเจ็บหรือได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของเครื่องบิน แต่เพราะเครื่องบินมันไม่สนหรอกครับ ไม่สนใจอย่างใดเลยครับ ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเครื่องบินมันจะจะหล่นหมดนะครับ แม้แต่พวกมัน หรือพวกกันเองก็มันยังสลมนะครับ มันไม่สนที่ไหนเลยเครื่องบินของ กบฏของพม่าหรือกบฏของมินออนไลน์นั่นนะครับฐานทัพมันยิงใส่ ที่ฐานทัพของ กันเองเลยครับของ ฐานทัพพม่าเหมือนกันเพราะว่ารัฐกิน เค อาร์ เอ นั้นถอนออกเร็วที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไปเสียของเรียบร้อย หรืออาวุธ ของต่างๆที่มีในทัพ เค ไอ เอ รัฐกินนั่นไปกอบกู้หรือไปเทของเรียบร้อยแล้วก็รีบออกทันทีเลยนะครับในนาทีนั้นก็มาสะดมอีกนะครับ ทาง เค ไอ เอ ก็มีบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับยังสู้ต่อไปกันได้อยู่นะครับ ฐานทัพพม่า ก็ ล่าสุดก็ KIA หรือรัฐกินนั้นยึดได้ทันทีนะครับยึดได้แล้วก็รัฐกินก็รีบๆเจงานเรียบร้อยก็ถอนออกไปนะครับแล้วก็อีกนาทีกี่นาทีนะครับอีกไม่กี่นาทีก็มีเครื่องบิน คอปเตอร์หรือเครื่องบินที่รบเข้ามาทันทีเลยนะครับมาปล่อยลูกระเบิดมาโยนระเบิดมาทิ้งระเบิดเข้าใส่ในฐานทัพของ พม่านั่นเองนะครับ แล้วก็หมู่บ้านและวัด มันก็ยังยิงใส่นะครับ ที่เป็นเครื่องบินนั้น ไม่เว้นเลยครับหมู่บ้านชาวบ้านหรือวัดชาวบ้าน ที่ได้รับบาดเจ็บก็มีชาวบ้านอยู่หลายคนนะครับ ที่ทหารพม่าใช้เครื่องบินคอปเตอร์หรือเครื่องบินรบนั้น มายิงช่วยทหารของเขานะครับ เพราะว่าชาวบ้านก็โดนบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับที่สูญเสียไปก็เสียไปอยู่หลายคนนะครับที่บ้านเมืองมอชลองโก น้ำผาปุ่นนะครับที่บ้านเมืองหมอชลองโกบ้านผาปุ่นนะครับ และอีกหลายๆที่ ครับ และเมื่อเช้านี้ที่ สะพานน้ำผาปุ่นก็ กองกำลัง KIA ไล่เข้าไปยิงอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนผลนี้ ยังไม่ทราบว่าตอนนี้มี เมืองโมเน่า ว่านหมอก และผาก้านนั้น มีผู้ลี้ภัยอยู่จำนวนมากนะครับ ที่อพยพและหนีการสู้รบนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนอพยพหนีการสู้รบนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีการสู้รบ อยู่ต่อเนื่องนะครับหลายๆวันมานี่ก็ มีการสู้รบกับทหารพม่าและ KIA รัฐขินนั่นนะครับ ทุก จังหวัดก็โดน ลูกระเบิดที่ทหารพม่าใช้เครื่องบินคอปเตอร์หรือเครื่องบินรบ นั่นมาช่วยทหารของเขานะครับกองทัพของเขานะครับเพราะว่าที่ส่งผลกระทบก็คือชาวบ้านรัฐขินหรือชาวบ้านที่อพยพออกจากพื้นที่นั่นเองนะครับบางพื้นที่ก็โลนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บก็มีหลายรายนะครับเพราะว่าโดนจากลูกระเบิดของทหารพม่าทิ้งลงใส่นะครับ ก็คือข่าวล่าสุดนะครับข่าวล่าสุดก็คือ ข่าวที่ จากที่รัฐกินนี่ก็เปลี่ยนเมือง มินตัสนะครับที่เกิดการสู้รบและมีการปะทะระหว่างทหารพม่ากับรัฐจีน KIA นะครับ ที่ มีการตอบโต้กันได้ยื้อกันยิงกันนะครับที่พังพม่าก็สูญเสียและบาดเจ็บ หลายรายนะครับ ว่าตอนนี้ รวมแล้วมีทหาร กบฏที่ของทหารพม่ามินออนไลน์นั้นตายไปนะครับตายไปที่สูญเสียไปอยู่ประมาณ สามสิบสี่รายนะครับเจ็บยี่สิบรายและ หนีไปประมาณห้าสิบคนนะครับ จากการที่โดนชาวบ้านตอบโต้เพราะเจรจาไม่เปลี่ยนผลคิดนะครับ แต่จะเอาให้ได้อย่างเดียวนะครับและเมื่อคืนนี้ก็อ้างว่า ขอหยุดยิงคงเพื่อหาทางหลบหนีนะครับ เนื่องจาก กระสุนหมดนะครับ ชาวบ้านที่เมืองมินตัดนะครับบอก ที่เมืองกะแลแลมะยายก็เหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้เมืองมินตัดก็มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เหมือนกันนะครับ และบางพื้นที่พวกเขาก็เข้าไปป้วน ไปยิงชาวบ้านตายก็มีสามศพนะครับ ชาวบ้านบอกนะครับ มีสามศพที่พม่าไปทำร้ายกวาดล้างไปคุมเนื้อไปปล้นประชาชนของรัฐคินนั่นนะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับบานปลายไปนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ การประทะกันระหว่างทางทหารกะเหรี่ยง ก็มีนะครับทางที่ สายน้ำสารบินนะครับแม่น้ำสารบินที่ติดพรมแดนไทยนะครับ แล้วเราไป ต่อกันที่น้ำสารบินนะครับที่ติดพรมแดนไทยกับฐานใต้นะครับ ก็ มีกะเหรี่ยง KNU และทหารพม่ายังคงเปลี่ยน ยังคงเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะบริเวณรอบฐาน ตากบินนะครับซึ่งอยู่ตรงข้าม กับบ้าน ท่าสามพังนะครับอำเภอแม่เสลียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเมื่อในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเสียงปืนใหญ่นะครับหนึ่งลูก หลังจากนั้นอีกประมาณสิบห้านาทีตามมาอีกหนึ่งลูกนะครับ ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกาครับเครื่องบินฮอกเกอร์ ของพม่านะครับจำนวนสองลำนะครับ ไล่มาทิ้งลูกระเบิดรอบ สุดท้ายนะครับพร้อม มีเสียงปืนกลนะครับบนเครื่องบิน โดยใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ โดยเป้าหมายใกล้บริเวณค่ายพม่าเลือดโตนะครับ และทางทิศใต้ ใกล้พื้นที่กลักบินนะครับ ตรงข้าม โรงพักบ้านท่าสามพังเก่านะครับ ทั้งนี้ตลอดทั้งวันนะครับนับ ได้หกเที่ยงถึงที่เวียนมาทิ้งระเบิด คาดว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ไม่ให้ทหารกะเหรี่ยง KNU เข้ามาใกล้ชิดฐานกักวินอย่างไรก็ตามเมื่อในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีชาวบ้านพังที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำสารบิน ได้อพยพเข้าไปในแผ่นดิน ให้ออกห่างจากชายแดนขณะที่บางส่วนอพยพ ไปยังสวน หน้าที่อยู่ลึกนะครับเข้าไปอยู่ลึกเข้าไปอย่างมากนะครับ แต่อีกจำนวนหนึ่งยังอยู่ในบ้านแต่ยังเฝ้าระวังสถานการณ์ เพราะเกรงว่าเครื่องบินของพม่าหรือมินอ่องหลายที่สั่งมานั้น จะมาจุดโจมตีเมื่อใดตอนไหนไม่รู้นะครับอีกตอนกลางคืนก็ต้องระวังกันนะครับ เพราะหลังบุกทำลายค่ายที่สำเร็จกะเหรี่ยงก็ยึดอาวุธ และเผาทำลาย คลังแสงก็ถอนกำลังกลับส่วนศพทหารพม่า ไม่มีการรายงานว่าจะจัดอย่างไรนะครับ ต่อไปชาวบ้านก็ล่องเรือผ่านค่ายนี้ไป ต้อง อย่างระวังอีกต่อไปนะครับเพราะว่าพม่ามันจะมารวมฐานเมื่อใดเราไม่รู้นะครับ วันนี้มีรายงานข่าว จากริมแม่น้ำสารบินเช่นแบ่งพรมแดนไทยพม่าอีกนะครับมีข่าวอีกมีข่าวออกมาอีกนะครับตั้งแต่เช้าของวันนี้มีเครื่องบินรบ ไล่ฮอกแรกของพม่า ทหารพม่าหรือผลัดกันเข้าโจมตีทหารกะเหรี่ยง KNU ที่ พยายามยึดฐานทหารพม่า ตักวินนะครับตรงข้ามบ้านท่าตาผังอำเภอแม่เจริญจังหวัดแม่ฮ่องสอน เสียงปืนยิงขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ก็เอาอีกนะครับยังไม่จบเลยนะครับเรื่องการสู้รบ ตามแนวชายแดนไทยหรือพรมแดน ฐาน รัฐฉานใต้นะครับที่รัฐ กะเหรี่ยงนะครับมีการสู้รบกันอยู่นะครับเพราะว่าบ่ายของวันนี้เสียงปืนและเสียงระเบิด ดังขึ้นอีกนะครับ เสียงระเบิดก็ก้องได้ยินมาถึงฝั่งไทย ทหารไทย ตึงกำลังนะครับป้องกันการบุกรุกหรือบุกล้ำเข้าเขตแดนไทยนะครับ ในท่าหน้าเดียวกันนะครับทหารกะเหรี่ยง KNU ได้ ออก ลาดตระเวนนะครับและ เคลียร์พื้นที่หลังยึดฐานพม่า ฝั่งตรงข้ามแม่สามแลบนะครับอย่างรวดเร็ว เพราะว่าทหารพม่ามันจะมา ตอนไหนเราไม่รู้นะครับเพราะว่าเขามีเครื่องบินเขาใช้เครื่องบินนะครับ ที่ทหารพม่าถูกโจมตี แบบสายผ้าแลบนะครับยังไม่ทันได้ เตรียมใส่ชุดเครื่องแบบนะครับ ก็ เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเขา จะมาตอนไหนรวมตอนไหน ในการสู้รบของรัฐกะเหรี่ยงของเรานะครับ รัฐกะเหรี่ยงรัฐคะฉิ่นนะครับรัฐกะเหรี่ยงก็คือเป็น รัฐฉานใต้นะครับรัฐฉกินก็เป็นพรมแดนจีนและ รัฐฉกินนะครับเป็นรัฐฉานเหนือนะครับ ของ ที่ติดพรมแดนประเทศจีนนะครับของรัฐฉานใต้ก็ ติดพรมแดนของประเทศไทยนะครับ ก็เรื่องการสู้รบก็มีอย่างต่อเนื่องนะครับสองสามวันที่ผ่านมานี่ก็มีผู้อพยพ ลี้ภัยออกมาจำนวนมากนะครับ ก็เรื่องนี้ก็มีเรื่องปัญหาการกินหรือการอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับของข่าวรัฐคะฉิ่นและรัฐกะเหรี่ยงนะครับขอขอบคุณพี่น้องผู้ชมผู้ฟังและผู้ให้กำลังใจให้ผมนะครับ สุดท้ายผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ